สวัสดีค่ะ พบกับเปิดโลกอัฟริกาและคนไทยในต่างแดนกับมี๋วรรษมน เรายังคงอยู่ใน episode ของหญิงไทยทำอะไรที่ประเทศแอฟริกาใต้ ในคลิปนี้หมีจะนำเสนอเรื่องราวชีวิตของหญิงไทยท่านหนึ่งนะคะ ที่ติดตามสามีชาวอังกฤษมาอยู่ประเทศนี้มานานมากกว่า สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ในยุคนั้นเนี่ยประเทศนี้มีประธานาธิบดีเป็นคนขาว และมีนโยบายในการถือสีผิว คือจำกัดสิทธิความเท่าเทียมกันของคนดำเนี่ยให้มีน้อยกว่าชนกลุ่มน้อยก็คือคนชนกลุ่มขาวนะคะ ในยุคนั้นเนี่ยคุณสวรักษ์หรือคุณคิมดอลลินเนี่ยนะคะอาศัยอยู่กับสามี หลังจากนั้นไม่กี่ปี เธอก็หย่ากับสามี แล้วก็ใช้อาชีพที่เธอร่ำเรียนมาจากเมืองไทย มาประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองนะคะ อาชีพนั้นก็คือช่างทำผม หรือที่เรียกว่า hairdresser เราไปพบกับเธอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อคิมค่ะ แล้วก็ชื่อจริงก็คือเสาวลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่ประเทศนี้มาได้สามสิบสามปีแล้วค่ะ
ได้ยินว่าคุณคิมเนี่ยแต่งงานกับเอ่อคนขาวที่นี่เป็นคนแอฟริกาหรือเป็นคนชาติอื่นคะ
ค่ะ เอ่อเขาเป็นคนเอ่อประเทศอังกฤษค่ะ แต่ว่าเขามาเติบโตอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นครอบครัวซึ่งชาวอังกฤษซึ่งย้ายมาอยู่ประเทศแอฟริกาใต้
ใช่ค่ะ
แต่ตัวเขาเนี่ยทำงานที่เมืองไทย
เขาเคยไปมี contract ทำงานที่เมืองไทย เสร็จแล้วว่าทีนี้เขาก็ต้องย้ายกลับมาที่ประเทศ southafrica ก็ตอนนั้นก็รู้จักเขาช่วงนั้นก็ตอนที่คิมก็อายุสิบเก้าแล้ว
อ๋ออายุสิบเก้า
แล้วก็เลยแบบว่าตามตามตามสามีมาค่ะ
ตัดสินใจนะคะแต่ตามสามีมาอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้
ค่ะแต่ ช่วงที่ค่ะช่วงที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆนี่ก็รู้สึกว่าจะไม่มีคนไทยแล้วก็ไม่มีสถานทูตไทยด้วย
อ๋อค่ะตอนนั้นกลัวไหมคะพอฟังชื่อแล้วแบบฉันต้องมาอยู่แอฟริกาใต้เหรออย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะกลัวแอฟริกา
ก็ ก็กลัวค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่เคยเดินทางออกนอกประเทศแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคือเราจะเจออะไรมั่ง
แต่จริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่เดินทางออกนอกประเทศเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคือมาแล้วตื่นตาตื่นใจไหม
ก็ก็พอมาก็ตื่นเต้นแล้วเห็นอะไรแบบแปลกๆก็เหมือนคือหลายๆอย่างที่ว่ามันแตกต่างจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้แม้แต่ว่าผู้คนแบบว่าคนผิวดำผิวขาวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเขาจะคล้ายๆกับว่าเขาจะแบ่งชนชั้นกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบ่ง
ค่ะ ช่วงช่วงที่มานี่บอกว่ามาประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยสามสิบสามปีแล้วแปลว่าต้องมาสมัยก่อนที่เอ่อก่อนที่จะมีคนดำสิทธิเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แปลว่าจะมีการแบ่งชั้นกันอย่างเขาเรียกว่าอาพาร์เทไดคือแบ่งชั้นระหว่างคนขาวคนดำเขา classify เลยใช่ไหมคะ
คนขาวคนดำ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือได้ยินแม้กระทั่งว่าคนขาวกับคนดำเนี่ยถ้าคนดำเดินเข้าห้างสรรพสินค้าเนี่ยคนดำต้องเดินแยกประตูไปเลย
ช่วงนั้นก็คงจะใช่ประมาณนั้นเหมือนกัน
อย่างนั้นนะคุณคิมอยู่ใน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 คลาสอันไหนเพราะสามีเป็นคนขาวเนี่ย หรือเราเป็นเหมือนกับเราก็ตามในคลาสของสามีเรา
คือเราก็ต้องแบบตามเขาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรา
ค่ะ
คือ
คือเราไม่ได้ถูกแบ่งชนชั้นเป็นชั้นต่ำไม่ใช่
ใช่ ใช่คือเราเราคือเราไม่ได้มองว่าเขาคือ คนใดคนหนึ่งชั้นต่ำหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราคือเราก็ต้องตามเพราะเราไม่รู้ว่าประเทศเขาเป็นยังไงอะไร
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าในการแบ่งแยกสีผิวเนี่ยประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยเป็นประเทศของคนดำนะคะแต่คนขาวเนี่ยหลายๆชาติมายึดครองว่าจะเป็นพวกดัชพวกอังกฤษนะคะก็จะมีประเทศ
ฮอลแลนด์อะไรเงี้ย
แล้วก็ฮอลค่ะดัชฮอลแลนด์เนี่ยค่ะแล้วก็ก็จะแย่งเอาทรัพยากรทั้งหลายแหล่ไปแล้วก็รวมถึงสิทธิเสรีภาพหลายๆอย่างโดยที่ให้คนดำเนี่ยอยู่ที่เรียกว่าชั้นต่ำคือชั้นเป็นคลาสที่อยู่ด้วยความลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ยินว่าอย่างเราเป็นคนเอเชียเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผิวเหลืองก็ไม่ได้อยู่เป็นคนขาวก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งแต่เนื่องจากว่าสามีเราเป็นคนคนขาว
ใช่ ขาว
เราก็เลยถูกจัดจัดอันดับในเกรดที่ขึ้นมา
คือใช่คือเราต้องตามเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะความเป็นอยู่เนี่ยเห็นว่าแต่งงานมากี่ได้ได้ได้ยินมาว่าหลายปีอยู่กี่ปีคะ
หลายปีค่ะแต่งงานกับสามีคนที่ขึ้นมาด้วยกันเนี่ยก็สิบปีหลังจากนั้นก็คือเราก็มีลูกด้วยกันสองคนแต่ว่าก็แยกทางกัน
อ๋อค่ะ ในที่สุดก็แยกทางกัน
แยกแยกทางกันค่ะคือแยกทางกันได้ ก็พอแยกทางกันปุ๊บเราเราก็เลยคิดว่าเออเราไปอยู่แบบเป็น
ไม่มีรายได้ได้ยังไง
ตัวคนไม่ไม่ได้ไงเราก็เลยต้องเริ่มต้นกลับไปทำงานเหมือนเดิมคือแบบว่าเริ่มตัดผมเหมือนเดิมอยู่ร้านอยู่ร้านทำผม
ตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะที่เริ่มที่เริ่มตัดผมจริงๆก็ตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ เราก็ต้องรื้อฟื้นรื้อฟื้นความสามารถของเราขึ้นมาแล้ว
ใช่ ใช่
ค่ะ
คือทีแรกเราก็ไปทำคล้ายๆแบบว่า แครกเกอร์ก่อนคล้ายๆว่าคือเราต้องรู้ว่าคือเราจะเรียนรู้ว่าคือเขาต้องทำยังไงมั่งคือเราก็ไปเรียนอะไรอะไรเขาหน่อยแล้วเราก็แบบทำไปด้วยอะค่ะ
ปรับเอาค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่อยู่เมืองไทยเรามีอาชีพทำผมด้วยไหมคะเราเรียนมาไหมคะ
มีค่ะก็เคยเรียนจบอยู่ร้านเสริมสวยคุณจง
อืม อ๋อค่ะเขาก็ดังนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพียงแต่พอมาถึงที่นี่ระหว่างแต่งงานที่มีลูกมีครอบครัวนี่เราก็ไม่ได้ใช้วิชาชีพเลย
เราก็ไม่ได้ใช้วิชาชีพคือเราเป็นแม่บ้านมากกว่าเพราะว่าเราเริ่มมีลูกเราก็เลี้ยงลูกด้วยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาอยู่เนี่ยหลังจากที่เอ่ออายุยี่สิบเจ็ดปีก็น่าจะตอนนั้นช่วงนั้นน่าจะมีคนดำน่าจะมีสิทธิเท่าเทียมกับคนขาวแล้ว
ใช่ค่ะ
โลกก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
จะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะสังคมก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งคุณคิมได้ทำงานที่ที่ร้านแรกกลับไปทำที่ไหนคะ
ตรงร้านแรกที่เริ่มทำงานครั้งแรกก็คือ
อยู่ในโจฮันเนสเบิร์ก
อยู่ในโจฮัน
อยู่ในเมืองโจฮันเนสเบิร์ก
โจฮันเนสเบิร์กตรงอีเดนเวลเขาเรียกร้านแม็กออฟออสเตรียร้านนั้นก็เป็นร้านดังมากค่ะตอนใน เอ่ออยู่ใน
ในย่านอีเดนเวล
ค่ะช่วงนั้นคือช่วงนั้นนานมาแล้วเนาะมันก็
อ่า
ร้านนั้นก็จะเป็นร้านที่ดังอยู่ค่ะก็ทำงานให้เขามาก็จะทำกับผู้หญิงด้วยแล้วก็ผู้ชายด้วยก็เป็นสองร้าน
คือเราดูแลทรงผมทั้งท่านหญิงและท่านชายคือเป็นยูนิเซ็กซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็พอมาตอนหลังคือทำให้เขาสิบสองปีและทีนี้
สิบสองปี
สิบสองปีแล้วเจ้านาย
ว้าว
เขาก็เริ่มจะไม่ค่อยสบายแล้วเขาก็คงแบบว่าเขาก็เสีย
เออ เบื่ออ๋อค่ะ
เขาเขาเสียค่ะ
อ๋อเขาเสียชีวิตก็เลย
เขาเสียชีวิตก็เลยย้ายไปทำอยู่ที่ เอ่อร้านทำผมที่พาร์คเฮิร์ส
อ๋อไปอยู่ที่พาร์คเฮิร์ส
ชื่อเอ่อที่เอ่อร้านนั้นชื่อ Italian Hairstyle อยู่ตรงพาร์คเฮิร์ส
พาร์คเฮิร์สเนี่ยก็เป็นย่าน area ซึ่งเป็นช้อปปิ้งนะคะมีช้อปปิ้งแล้วมีเอ่อเป็น sidewalk แล้วก็มีร้านอาหารร้านกาแฟก็เป็นอีกย่านย่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่แล้วก็ขายพวกเฟอร์นิเจอร์ antique พวกสมัยนู้นนะคะ
แล้วก็จะมีพวกเอ่อพวกดาราพวกอะไร
ค่ะเป็นเป็นค่อนข้างที่จะสมัยนู้นนะคะจะเป็นค่อนข้างจะ trendy หน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ทำก็ทำร้านทำผม อันนั้นเนี่ยก็จะเน้นเป็นเป็นเป็นผมชายผมหญิงหรือว่าเป็น
คือตรงนั้นคือจะทำผมผู้ชาย
ทำไมหรือถึงคิดเราไม่ทำผมผู้หญิงละ
ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าผมผู้หญิงรู้สึกว่ามันจะ
มันยาก
มันยากแล้วมันเริ่มเหนื่อยละเออ
เพราะผมจริงๆแล้วเนื้อผมของของคนเอเชียกับคนที่นี่นี่ต่างกันไหมคะ
รู้สึกว่าผมของคนที่นี่จะตัดง่ายกว่าผมคนคนเอเชียนะ
อ๋อเหรอฮะอ่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ เพราะว่าผมเขารู้สึกว่าเขาจะเป็น ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าปลายแล้วก็เป็นเป็น
ไฟอ่า
ค่ะ
เส้นเส้นอ่า
เส้นผมเขาก็จะเขาจะไม่ไม่แข็งไม่แข็ง
เส้นเส้น อ่า อืม
เหมือนผมของคนบ้านเราน่ะเนาะ
อ่าเส้นสุขภาพดีนะคะอ่าเส้นสุขภาพดีเราก็เลยแต่ว่าเราก็ตัดสินใจไปทำรู้สึกว่าไปทำผมผู้ชายอย่างเดียว
จะ ใช่แล้วก็ทีนี้มันก็ไวด้วยมันคือมันมันไม่ได้ใช้เวลา
อายุเรามากขึ้น อ่า
ใช่แล้วเราก็ไม่ค่อยจะมีเอ่อเขาเรียกอะไร
passion ในการทำงานที่แบบว่า
passion ในการทำงานที่ว่าจะต้อง
คอยจัดทรงผมผู้หญิงเพราะมันจะเป็นเรื่องที่เอ่อใช้ความละเอียดมากกว่าผมผู้ชาย
ใช่ แล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าตัวเราเองก็จะอายุเยอะแล้วตอนนี้ก็ห้าสิบเอ็ดแล้วก็เลยก็จำเป็นที่จะแบบว่าเออทำอะไรที่มันง่ายๆหน่อย
อืมค่ะ
ก็เลยหันมาตัดผมผู้ชายอย่างเดียว
ค่ะ
สิบนาทีก็เสร็จละ
อ๋อเออ
ตัดผมผู้ชายง่าย
เออ ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรายังไง
เออ
ทำไมถึงมาอยู่ร้านแถวนี้ได้
เพราะว่า หลังจากนั้นก็ ก็เลยย้ายมาอยู่แถวนี้เพราะว่าที่พักเราก็อยู่ใกล้บ้านเราก็อยู่ไม่ไกล แล้วก็จากที่ว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้แล้วเราไปทำพักเถอะ
ค่อนข้างจะใช้ในในเอ่อ
มันไกลแล้วมันไหนจะรถติดไหนนู่นนี่นั่นแล้วช่วงนั้น
ค่ะ
ที่ช่วงที่ว่าเลิกกับสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพอดีมาตอนหลังสามีคนนั้นเขาเสียชีวิต
อ๋อ
พอดีสามีคนนั้นเขาเสียชีวิตแล้วทีนี้เราก็ต้องรับภาระดูแลลูกตัวเราเองคนเดียวของเราเอง
ดูแลลูกเอ่อ
ก็เลยก็ต้องแบบว่าเออเราต้องรับส่งลูกเองอะไร
ซึ่งโรงเรียนของลูกอยู่ในย่านอีเดนเดลแถวนี้
ในย่านนี้แบบ
นี้เนี่ยทำทั้งหมดเนี่ยในอาชีพของการทำผมเนี่ยถ้านับนับไปแล้วทั้งหมด
ก็ยี่สิบสามยี่จะยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ ปีในวงการผมนะคะอันนี้ก็เป็นเจ้าแม่เจ้าแม่ hairdresser นะคะคนนี้ ค่ะก็มีมีมีลูกค้าคนไทยไหมคะ
ขอบคุณนะคะ อ๋อก็มีอยู่แต่ก็ไม่เยอะค่ะลูกค้าคนไทยส่วนมากก็คือจะมีอ่าผู้หญิงไทยที่เป็นแม่บ้านที่นี่เขาจะมีแฟนไทยเอ่อแฟนสามีไทยก็มี ก็มาตัดผมก็มีอยู่ค่ะแต่ส่วนมากแล้วลูกค้าจะเป็นคน ที่นี่มากกว่า
เป็นคนขาวหรือเป็นคนผิวสีหรือเป็น
เป็นคนขาว มีคนขาวก็มีผิวสีก็มีค่ะ
คนดำมีไหมคะคนดำเนี่ยผมตัดยาก
แต่ว่าแต่ว่าเราจะมีช่างสมัครหลักคนดำอยู่แล้ว
อ๋อของเราจะเน้นสำหรับเป็นลูกค้าคนผิวขาว
ค่ะคนขาวค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับให้กับเพื่อนๆหรือแฟนเพจของพวกเราเนี่ยได้รับทราบว่ามีหญิงไทยที่เป็นช่างทำผมช่างแต่งผมอยู่ที่นี่หนึ่งท่านซึ่งอยู่ที่นี่มาใช้ชีวิตอยู่ในแอฟริกาใต้มานานพอสมควรทีเดียวก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ